สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Baby Monster World ช่องที่จะมาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับน้องเบมอนให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะคะ คลิปนี้แอดจะมาอัปเดตความสำเร็จของเบมอนรายวัน ที่เขาบอกว่างานนี้ปังมากจริงๆ เริ่มจากความปังแรกกันเลย เมื่อช่อง YouTube Baby Monster มียอดผู้ติดตามสูงสุดในช่องของศิลปิน K-pop ในรอบสัปดาห์นี้ โดยมียอด subscribe สูงถึงเกือบ สี่แสน sub เลยค่ะ ปังมาก โดยอันดับ สอง คือช่อง YouTube ของรุ่นพี่ BLACKPINK ที่มียอด sub เพิ่มขึ้นมา สามแสน sub ค่ะ และอันดับ สาม ก็คือช่อง YouTube ของวง Triple X ที่มียอด sub เพิ่มขึ้น หนึ่งแสนเก้าหมื่น sub ค่ะทำให้ขณะนี้ช่อง Baby Monster มียอด subscribe รวม สองจุดหกหก ล้าน subscribers แล้วค่ะ โอ้ ความปังที่สองของเบมอนก็คือความสำเร็จของเพลง Pre-Debut กับเพลง Dream จากวันที่ สิบสอง พฤษภาคมที่เบมอนได้ปล่อยเพลงนี้ออกมา และความสำเร็จก็ค่อยๆไต่ระดับขึ้นมา จากที่ยอดวิว สิบ ล้านวิว เป็น สิบห้า ล้าน เป็น ยี่สิบ ล้าน เป็น ยี่สิบห้า ล้าน และในที่สุดตอนนี้น้อง Dream ของพวกเราก็มียอดวิวครบ สามสิบ ล้านภายใน เก้า วันแล้วค่ะ และยังติดอันดับหนึ่งเพลงมาแรงอย่างต่อเนื่องปอลอตอนนี้ยอดวิวเพิ่มขึ้นเป็น สามสิบเอ็ด ล้านวิวแล้วด้วยค่ะ ทั้งที่เพิ่งครบ สามสิบ ล้านเมื่อคืนนี้เอง เอาเฮาคุณพระฉุดไม่อยู่แล้วจังหวะนี้ ไม่มีอะไรที่เบมอนทำไม่ได้แล้ว วงบ้าอะไรเนี่ยทำได้ไงยอดวิวขึ้นมาเป็นล้านเพียงชั่วข้ามคืน ยังไงก็ขอ congratulations ด้วยนะเจ้าเด็กปีศาจของพวกเรา เก่งกันมากๆเลยทุกๆคน และนี่คือสถิติของคนที่ยังไม่ได้เดและกำลังจะเดบิวต์ในอีกไม่ช้า มันสุดยอดจริงๆ เป็นอีกหนึ่งโปรไฟล์ที่สุดยอดของ Baby Monster เลยนะคะ และส่วนตอนนี้น้องๆเบมอนทำอะไรกันอยู่นั้น ก็มีเมื่อวานนี้แฟนๆ เห็นน้อง RORA กำลังเดินเข้าตึก YG ก็มีหันมาทักทายแฟนคลับด้วย ใส่กางเกงขายาวขาวข้างดำข้างอย่างเก๋ น้อง RORA นี่เท่ตั้งแต่ลายเซ็นชื่อ เงอเงอเงอน้องต้องมีของดีแน่ๆเลย เช่นเดียวกับ HARAM ที่เมื่อวานก็เดินเข้าตึกเหมือนกันค่ะ HARAM น่ารักมาก หันมาเล่นกับแฟนคลับทำท่าซารังเงโยด้วย อืมแสนดีใส่ใจแฟนๆ มาก น่ารักมากเลยค่ะ ส่วนน้องๆคนอื่นไม่มีภาพและวิดีโอออกมานะคะว่าเมื่อวานนี้ได้เข้าตึก YG หรือเปล่า แต่มีภาพน้องชิกิต้าและน้อง HARAM ในวัยเด็กถูกปล่อยออกมาค่ะอ๋อยน่ารักมากเลยโดยชิกิต้าเป็นภาพน้องนั่งกำลังขับโกคาร์ทดูตั้งใจมากเป็นนักซิ่งตั้งแต่เด็ก น้องไปสุดมากกับทุกๆกิจกรรม ทั้งร้องเพลงเต้นเล่นกิน มีอะไรบ้างที่หนูยังไม่เคยทำคะเนี่ยตัวแค่เนี้ยเก่งเท่าโลกเลย ใช้ชีวิตวัยเด็กได้คุ้มจริงๆเลยนะคนเก่ง ส่วน HARAM ก็มีภาพทริปไปฟิลิปปินส์ออกมาค่ะหูย HARAM สวยตั้งแต่เด็กเลย ขึ้นกล้องมาก เด็กน้อย HARAM ได้เที่ยวหลายสถานที่เลยนะคะ เป็นครอบครัวที่อบอุ่นและสนับสนุนน้องมากๆเลยค่ะ และนี่ก็เป็นข่าวคราวอัปเดตของน้องๆในคลิปนี้นะคะ เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรกับความปังของยอดวิว ที่ไต่ระดับขึ้นเรื่อยๆ อ่ะ อย่าใช้คำว่าไต่เลยมันดูน้อยไป เรียกว่าพุ่งทะยานจะบานตะไทยกว่า เพื่อนเพื่อนเม้นมาอวยยศเจ้าเด็กปีศาจของพวกเรากันหน่อย เอาช่ำๆให้สมกับความเก่งกาจของเจ้าพวกเจ็ดก้อนทรงพลังนี้หน่อย มันรัดปังดังไม่ไหวฉันรักพวกเขาสำหรับวันนี้แอดลาไปก่อนรัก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 เพื่อนๆมากมาย ไปแล้วบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย